ถ้าวันนี้คุณมีเงิน 86,400 บาท แล้วคุณทำเงินหายไป 10 บาท คุณจะทิ้งเงิน 80,000 กว่าบาทที่เหลือ เพราะเซ็งกับเงิน 10 บาทที่หายไปหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ไม่ว่าผมถามไปกี่คน ทุกคนก็จะตอบว่าไม่ ใครเขาจะไปบ้าทำอย่างนั้น แต่เพื่อนๆครับ มันก็ไม่ต่างจากชีวิตคนที่ทุกวันมีเวลามากกว่า 86,400 วินาที ถ้ามีคนมาทำให้คุณหงุดหงิด รำคาญ ไม่พอใจ เสียใจ ทำไม่ดีกับคุณแค่ไม่กี่วินาที คุณคิดว่าควรจะทิ้งเวลาแห่งความสุข 80,000 กว่าวินาทีที่เหลือ เพื่อไม่กี่วิที่มีใครทำร้ายคุณหรือเปล่า บางคนไม่ใช่แค่ทิ้งเวลาของวันนั้น แต่ทิ้งเวลาของวันต่อไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี เพื่อไปใส่ใจกับเรื่องหงุดหงิดที่มันก็ผ่านไปนานแล้ว คุณเลือกได้ครับที่จะปล่อยสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นแค่อดีต แล้วใช้เวลาที่เหลือของชีวิตไปกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ที่พูดมาใช่ว่าผมจะทำได้เต็มที่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแนวคิดแบบนี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจริงๆ ขอแค่รู้จักผ่าน รู้จักปล่อย รู้จักวาง แล้วชีวิตคุณจะมีอะไรดีๆ ให้ทำเหลืออีกเยอะครับ อย่าไปสนใจใส่ใจกับอดีตที่ทำให้เราเจ็บช้ำเลยนะครับ